มันเป็นปัญหาโลกแตกของคนในโลกใบนี้ก็คือทั้งความเครียดก็ดีนอนไม่หลับก็ดีว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสมองทั้งหมด เวลาเราฟุ้งเราเครียดเราจะไปนั่งสมาธิไม่มีทางที่เราจะนั่งแล้วนิ่งเมื่ออารมณ์มันไม่น่าเนี่ยการนั่งสมาธิเนี่ยเหมือนตกนรก คือทำให้เรารู้สึกอยากจะออกจากนั่งสมาธิทุกครั้งไปหลังจากใช้โคมไฟ ZUREE เรารู้สึกความฟุ้งซ่านที่มันหายไปเนี่ยกลับมานั่งสมาธิมันใจมันไม่ฟุ้งมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายมันอยู่กับตัวเอง หยุดนิ่งได้ง่าย หวงแหนอยากจะนั่งนานๆและมีความสุขจากการนั่งโดยที่เราก็ไม่ได้เจออารมณ์แบบนี้มานานแล้วแล้วเรื่องราวต่างๆที่มันเคยมากระทบทำให้เราคิดให้เราเครียดมันก็ค่อยๆเบาแล้วก็คลาย นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่ต้องเอามาพูดก็พูดจากความรู้สึกจริงๆว่า เมื่อเราดีขึ้นแล้วเนี่ยเราอยากให้คนที่มีอาการอย่างเราเนี่ยลองใช้ดู